แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยสุดยอดสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ การมณีธารตนะนะคะ วันนี้เราจะมีโอกาสได้รับฟังประสบการณ์สุขภาพจากบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากที่เจ็บป่วยมานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Paulina Network เราจะมารู้จักกับเธอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
งามจิตเป็นปาดภัยค่ะ
ค่ะ พี่งามจิตมีปัญหาอะไรกับสุขภาพตัวเองบ้างคะ
ก็เกิดเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็มีเป็นวัยทองด้วย
อ๋อค่ะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและวัยทองนะคะ เอา อาการแรกก่อนนะคะ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย คือเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก่อนจะมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นประมาณ2 ปี
2 ปี อาการยังไงบ้าง
ครั้งแรกๆที่เราเป็น ก็จะรู้สึกปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังปวดขาอะไรเงี้ยก็ไปซื้อยาพวกคลายเส้นอะไรอย่างนี้มาทาน แต่ยิ่งกินไปมันก็จะประทังได้แค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นอีกพอมาไม่นานหลังก็เริ่มงอเอวก็เริ่มบิดแล้วก็ขาจะเหมือนคนเดินสั้นข้างยาวข้างมันตึงไปหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปตรวจ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับ เส้นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี้ยเขาก็บอกว่า ถ้าเราพร้อมจะผ่า ก็ผ่าได้เพราะว่ามันเป็นเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า หมอไม่การันตีว่าเราจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
ค่ะ อาการขนาดไหนคะ ก่อนที่จะได้ทาน ผลิตภัณฑ์ของเรา
หลังงอเอวบิดแล้วก็ขาสั้นข้างยาวข้างแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเส้นมันแบบตึงขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราไม่อยากเดินบางที เดินเดินมากๆก็จะเป็นเส้นอักเสบเป็นประมาณ2 เดือนเดือนกว่าที่เราเดินไม่ได้แล้วกินตรงนั้นแล้วก็เราก็ต้องนอนต้องนั่งอยู่ตรงนั้นคือเราไปไหนไม่ได้เลย
อืม ค่ะ นอกจากปวดหลังแล้วเดินลำบากแล้วเนี่ย ถ้าเดินมากเข้าก็คือ
เส้นอักเสบ
ปลายประสาทอักเสบอย่างนั้นใช่ไหมคะ บ่อยๆค่ะ แล้วก็ ที่บอกว่าเป็นวัยทองนี่ล่ะคะ อาการยังไงบ้าง
เหมือนว่าเราอะ ผิวหนังเราเนี้ยมันจะคัน
ค่ะ
ตัวก็จะปวดแสบปวดร้อน
อ๋อค่ะคันวูบวาบ
ก็ร่างกายภายในเราเนี้ย
นะคะ
เกี่ยวกับพวกเลือดแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็มารวมอยู่ในตัวนี้หมด
ค่ะนะคะ
หายไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Paulina Network ค่ะจากการแนะนำ
ค่ะ ที่เขาจะเป็นตำแหน่ง ดากอนรสลินนันทคุณศรีค่ะ
อ๋อค่ะรู้จักกันมานานหรือยังคะ
ก็พอดีหลานชายไปเรียนโรงเรียนที่นั่นเพราะว่า ท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลเล็กประยูรค่ะ
อ๋อค่ะค่ะนะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
ท่านแนะนำให้กินโสมโก
ค่ะ
นะคะ
สมโก
แล้วก็
ค่ะแล้วก็
จะเป็น พอลิน่า
พอลีน่าเคดีค่ะ
เคดี
และ
ก็จะเป็น ดีแบ็ค
ทีแบก
ค่ะ
สามอย่าง
สามอย่าง
นะคะค่ะทานยังไงบ้างคะทาน
ก็
ขนาดไหน
ครั้งแรก
ทีแบล็กนี้จะเป็นแคปซูล
แคปซูลครั้งแรกก็ทาน
ทาน
สองเม็ดเช้า2 เม็ดเย็นแรกๆผมทานอย่างนั้นเลยเพราะว่าอยากหายไวๆ
อ๋อค่ะนะคะแล้วสมโกกับพอลิน่าเคดีล่ะคะทานยังไง
ก็ ทีแรกก็จะทานอย่างละครึ่งฝา
อืม
แต่พอเราดีขึ้นเนี้ยเรารู้สึกอะ
ค่ะ
ประมาณสัก2 อาทิตย์
ค่ะ
ก็เอาเป็นฝาหนึ่งแต่ทีนี้ ที่เขาแนะนำว่าให้เอาสองตัวเนี้ย
ผสมกัน
เอาสองขวดเนี้ยมาตั้งแล้วก็ใส่อย่างละครึ่งผสมกันมันจะได้สองขวดพอดีเราไม่ต้องมานั่งตวง
อ๋อค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยใช้กะเอา
ค่ะ
ประมาณเอาค่ะก็คือเอาสองตัวนี้ผสมง่ายดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็คือทานผลิตภัณฑ์สามอย่างตอนนี้ก็ยังทานอยู่ใช่ไหมคะ
สามอย่าง ทานอยู่ค่ะทานอยู่ทุกวันเลย
ค่ะแล้วทานได้นานเท่าไหร่คะที่รู้สึกว่าอาการของเราดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็คือประมาณ5 วันถึง6 วัน เราจะรู้สึกว่าเส้นที่ขาเราแล้วก็ที่หลังเราอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ตึงมันลดอาการปวดลงแล้วก็ไม่ตึง ขาที่แบบว่าเวลาเราเดินแล้วเส้นอักเสบอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกปวดมันมากตามตาตุ่มเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกพี่เขาเพราะว่าพี่เขาไปหาแล้วเขาก็ถาม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าใกล้จะหมดหรือถ้าอะไรแล้วต้องบอกเขานะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีเงินซื้อไม่เป็นไรคุณบอกเดี๋ยวเขาจะเอามาให้กินก่อนเขาก็ว่าอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห น่ารักจริงเลยค่ะนะคะแล้วก็ถ้าอันทานประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคือเริ่มรู้สึกแล้วว่าปวดน้อยลงเส้นเราคลายตัวลงค่ะ
รู้สึก ค่ะแล้วก็เส้นมันคลายตัวลง
แล้วตอนนี้ทานมาได้นานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อทานหลังจากที่ทานมาหนึ่งปีเนี่ยนะคะ แตกต่างกับตอนก่อนเริ่มทานยังไงบ้างคะอาการตอนนี้ค่ะ
มากเลยค่ะ อาการที่เราบอกว่าเหมือนวัยทองปวดแสบปวดร้อนตามหน้า
ค่ะ
ตามพวกลูกหรืออะไรเงี้ยมันหายไปมันมีความชุ่มชื้นมากับตัวเราหมด
ใช่ตอนนี้ดูผิวพรรณสดใสสวยงาม
ผิวที่มันผ้าแห้งเหี่ยวหรือว่าคันมันก็ไม่เป็น
อ๋อค่ะ
เคยแบบว่าเป็นผื่น ขึ้นเหมือนแบบยุงกัดเม็ดหนึ่งเนี้ยมันจะกระจายเป็นผื่นตัวคล้ายๆลมพิษมันก็หายไปมันก็ไม่กลับมาอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอาการปวดหลังอาการ
โอ้
การเดินเหินนี่
ปวดหลังเนี่ยมันดีมากแบบเมื่อก่อนเนี่ยนั่งก็อย่างนี้ตอนเนี้ยหงายลงไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็
เดินได้สะดวกไหมคะ
ขานี่เหมือนกับว่ามันเท่ากันเดินแล้วเหมือนคนปกติแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือถ้าไม่สังเกตเนี่ยนะคะมองไม่เห็นเลยมองไม่รู้เลยว่าเคยป่วยขนาดเดิน
ค่ะ ก็
ไม่ได้มา
แฟนเป็นวิศวะอยู่ระยองเดือนหนึ่งเขาจะกลับมาทีนึงเขากลับมาเห็นเขาเห็นข่าวความเปลี่ยนแปลงเขาก็ถามว่าทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
กินยาเหรืออะไรเพราะว่าเขาจะซื้อยานอกตัวหนึ่งให้ทาน
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ได้กินยาตัวนั้นแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่ากินอันนี้ เขาบอกดีจริงเหรอเออเนี่ยเดี๋ยวซื้อไปให้แม่คือแม่ของสามีอยู่ราชบุรีว่ากลับไปปีใหม่ก็จะซื้อมาให้เขา
ค่ะแล้วกับประสบการณ์ สุขภาพที่ดีขึ้นของตัวเองตอนนี้ค่ะพี่งามจิตมั่นใจ กับผลิตภัณฑ์พอลิน่าของเรามากแค่ไหนคะ
มั่นใจมากเลยค่ะแต่ว่าต้องลองทานกันดูนะคะเพราะว่า ตัวเองเนี่ยแรกๆก็ไม่เชื่อถ้าไม่ทานก็ไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เอามาให้ มันจะดีจริงเลยมันแบบมหัศจรรย์เกินไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่ามันดีจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยประสบกับตัวเองเลยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่กำลังมีปัญหากับสุขภาพอยู่ตอนนี้ค่ะพี่งามจิตอยากจะแนะนำอยากจะให้ความมั่นใจยังไงบ้างคะ
อยากแนะนำว่าทานแล้วดีมากเลยค่ะ มันคุ้มนะคะถึงจะแพงแต่คุ้มมากเลยเราทานแล้วถ้าเราขายไปด้วยเราไปจำหน่ายด้วยเงี้ย เราอะได้ทุกวันนี้ได้ทานฟรีนะคะไม่ต้องเสียเงินแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ ก็สุขภาพดีมีรายได้กับ Paulina Network นะคะก็ต้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากพี่งามจิตมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ